สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เรื่องหัวใจนักคิดกันนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรรู้มีอะไรบ้าง หนึ่ง
รูปร่างรูปทรง
สอง การจำแนกและการเปรียบเทียบ
สาม การนับจำนวนและการเรียงลำดับค่ะ
และการรู้ค่าของเงินค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะครูฝนค่ะ
คุณทิพย์ค่ะ
วันนี้นะคะครูฝนกับครูทิพย์นะคะจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับรูปทรงเรขาคณิตนะคะรูปทรงเรขาคณิตมีรูปอะไรบ้างคะครูทิพย์
ก็จะมีนะคะ วงรีนะคะ ห้าเหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม และก็
สี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมค่ะ
อ่าครูฝนนะคะจะพานักเรียนนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะสี่เหลี่ยมอ่าภาษาอังกฤษว่าไงคะเด็กๆออกเสียงตามนะคะ square square อ่าเรามานับกันนะคะว่ามีกี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็คือจะมีพื้นที่เท่ากันทั้งสี่ด้านนะคะรูปต่อไป อันนี้รูปอะไรคะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะทั้งภาษาอังกฤษค่ะ triangle นะคะจะมีทั้งหมดกี่เหลี่ยมคะนับค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะด้าน ด้านเท่าของเด็กของทั้งสามด้านนะคะก็จะมีความเท่ากันนะคะอ่า อันนี้ ห้าเหลี่ยมนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ pentagon pentagon นะคะอ่าเรามานับกันนะคะว่ามีห้าเหลี่ยมจริงไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าเด็กๆดูนะคะ นะคะรูปนี้นะคะได้แก่ วงกลมนะคะภาษาอังกฤษนะคะ circle circle นะคะอ่าวงกลมนะคะก็จะไม่มีเหลี่ยมนะคะเป็น ตัวอย่างเช่น ฟุตบอลนะคะลูกปิงปองอย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าจะเป็นรูปลักษณะของทรงกลมนะคะอ่า อ่าอันนี้นะคะเรียกว่าวงรีนะคะอ่าออกเสียงพร้อมกันนะคะ oval oval นะคะรูป วงรีนะคะก็จะคล้ายๆกันกับวงกลมนะคะแต่ว่ามันจะมีความยาวนิดนึงนะคะอย่างเช่นอะไรคุณทิพย์
ก็จะเป็นรูปไข่ค่ะ ลูกละมุดอ่าเด็กๆเคยเห็นไหมคะ เดี๋ยวกิจกรรมนะคะวันนี้ครูทิพย์กับคุณครูฝนจะให้เด็กๆไปสังเกตในบ้านของเด็กๆว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะที่มีลักษณะเป็นวงกลม วงรี สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและก็ห้าเหลี่ยม ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นแล้วนะคะ ให้เด็กๆจดไว้นะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนก็ได้ แล้วเปิดเรียนแล้วเด็กๆมาพูดให้คุณครูและเพื่อนๆฟังนะคะ อ่าครูฝนค่ะ
ค่ะสำหรับรูปร่างรูปทรงนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูทิพย์และ
ครูฝนค่ะ
ครูทิพย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการจำแนกและการเปรียบเทียบนะคะการจำแนกคือการจัดประเภทของสิ่งของนั้นๆเช่น แบ่งตามสีแบ่งตามขนาดแบ่งตามชนิดแบ่งตามประเภทและแบ่งตามกลุ่มเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างวันนี้นะคะครูทิพย์มีมาให้เด็กๆดู อันนี้คืออะไรคะเด็กๆตอบได้ไหมคะ อะไรนะมีสีส้มๆติ๊กตอกติ๊กตอกตอบได้ไหมคะเด็กๆอ่าอันนี้คือแครอทปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ รู้จักไหมเอ่ย มีลักษณะยาวๆเป็นสีเขียว เอาไว้ทานกับพริกได้นะคะหรือผัดทำกับข้าวได้ด้วยเด็กๆรู้จักไหมคะ อ่า อันนี้คือแตงกวา เด็กๆมาดูสองสิ่งนี้นะคะ ระหว่างแตงกวากับแครอทเด็กๆดู แตงกวามีสีอะไรคะ และแครอทมีสีอะไร เด็กสามารถแยกได้ไหมคะ อ่าแตงกวาจะมีสีเขียวเด็กๆพูดตามครูทิพย์นะคะภาษาอังกฤษ green Green สีเขียวนะคะ ต่อไปแครอทมีสีอะไรคะ สีส้ม อ่าเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ orange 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 สีส้มค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ และทีนี้คุณที่จะถามเด็กๆนะคะว่า ระหว่าง แตงกวาและแครอท อันไหนที่เอาไว้ทานกับน้ำพริกได้เด็กๆสามารถบอกได้ไหมคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่าเก่งมากเลย อ่าเด็กๆตอบได้ยัง อ่าสิ่งที่ไว้ทานกับน้ำพริกก็จะมีแตงกวาใช่ไหมคะคุณฝน
ใช่ค่ะ
ส่วนแครอทนี่เราไว้ทำอะไรได้บ้างคะ
เอาไว้ ผัดใส่ข้าวผัดค่ะ
เก่งมากเลยค่ะคุณฝน อ่าต่อไป ทีนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบนะคะ เช่นการเปรียบเทียบขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดยาวขนาดสั้น อ้วนและผอมเป็นต้นอ่า มีตัวอย่างดังต่อไปนี้ครูทิพย์มีผลไม้กับผักมาให้เด็กๆดู ครูทิพย์อยากทราบว่า ระหว่างสตรอเบอรี่ และแตงกวา อันไหนที่มีขนาดเล็กกว่ากันคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ครูฝนคะ ครูฝนคิดว่าอันไหนมีขนาดเล็กกว่ากันคะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะครูฝนและเด็กๆปรบมือให้หน่อยนะคะ อ่าวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการจำแนกและการเปรียบเทียบไปแล้วทีนี้ครูทิพย์อยากให้เด็กๆได้สำรวจในบ้านของเด็กดูซิว่าเอ๊ะมีอะไรบ้างนะที่มีลักษณะสั้น ยาว สูงต่ำเด็กๆสังเกตนะคะแล้วเปิดเรียนเรามาเจอกันนะคะมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับคุณครูการนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียงลำดับและการนับจำนวนค่ะจำนวนคือการเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง และการนับจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมานับจำนวนกันค่ะอ่ารูปแรกนะคะ สับปะรดมีสับปะรดอยู่หนึ่งผลค่ะ ก็คือวันหนึ่งอ่า อันนี้นะคะ หนึ่งสอง นะคะอ่าเลขสองอันไหนเอ่ยอันนี้นะคะ two สองนะคะอ่า อันต่อไปนะคะ three นับเลยหนึ่งสองสามอ่าเลขสามอันไหนอันนี้นะคะ three สามค่ะอ่าอันต่อไป อ่า four สี่อ่านับเลยหนึ่งสองสามสี่อ่าเลขสี่เรือใบอันนี้นะคะอ่าอันต่อไป five ห้านะคะอ่าเรามานับลูกพีชกันเลยว่ามีกี่ผล หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าเลขห้าอันไหนอ่าอันนี้นะคะเลขห้าอ่าอันต่อไป อันต่อไปนะคะอ่ามานับแครอทกันเลยว่ามีแครอทอยู่กี่ผลหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกอ่า six หกนะคะอันต่อไป อ่าเรามานับมะเขือเทศกันว่ามีมะเขือเทศกี่ผลหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดอ่า seven เจ็ดอ่ามีมะเขือเทศอยู่เจ็ดผล อ่าอันต่อไป มานับมะม่วงกัน อ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่าเอ๊แปดนะคะอ่ามาดูเลขแปดกันเลขไหนอันนี้อ่า อันต่อไปนะคะเรามานับมานับผลส้มกันเลยมีผลมีส้มอยู่กี่ผลอ่าหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอ่านะคะเลขเก้าอันนี้นะคะอ่าอันต่อไป มานับสตรอเบอรี่กันมีสตรอเบอรี่อยู่กี่ผลหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่า ten สิบนะคะสิบก็คือมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์อยู่ด้วยกันอันนี้นั่นเองอ่าเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับเรื่องถัดไปนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กวางตุ้งจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของเงินนะคะ เงินคือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและการให้บริการค่ะ เงินแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ คือ หนึ่ง เหรียญกษาปณ์ และสองธนบัตรนั่นเองค่ะเด็กๆ เหรียญกษาปณ์จะมีเหรียญที่ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์ ห้าสิบ สตางค์ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท และสิบบาทค่ะเด็กๆ ส่วนธนบัตรหรือแบงค์ที่เด็กๆรู้จักนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่แบงค์ยี่สิบ แบงค์ห้าสิบ แบงค์ร้อย แบงค์ห้าร้อย และแบงค์พันค่ะเด็ก เงินเป็นสิ่งหายาก เวลาจะใช้จ่ายแต่ละครั้งเด็กๆต้องคำนึงถึงประโยชน์และรู้จักการออมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูกวางไปก่อนแล้วพบกับครูกวางได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยการเรียนรู้หัวใจนักคิดของเราในวันนี้ เด็กๆนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่น รูปทรง การจำแนกเปรียบเทียบ และการนับจำนวน เด็กๆอย่าลืมไปฝึกนับจำนวนกันนะคะ รวมถึงการรู้จักค่าของเงิน การรู้จักการออม แล้วมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ